นะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เรามาอยู่กันในส่วนของ PG นะจุดกันได้ MAHJONG WAYS ภาคที่1นะครับ ยังไงขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครชอบฝากกดไลค์กด
可以坐在这边排了哦。
Subscribe ใครสนใจอยากตามลิงก์อยู่ที่ใต้
快点吧，我等的花都谢了。
description ครับผมเปิดไปครับ bet 5 บาท Turbo Auto 50 รอบครับกับเกมนี้ ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description นะครับลองตามมาโดนกันดูได้นะครับผม
二条。
สวยครับผงจุ้งมาแบบนี้ ได้ความ
两倍
จะว่าไปผมไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากนะ MAHJONG WAYS ภาคหนึ่งนะครับแล้วก็
二条。
ไม่เคยเห็น free spin เกมนี้เลยขอยนโฉมหน่อยได้ไหม ไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่า
二条。
两倍，三倍
แข็งปังและซังเดย์ มามุงมาม่ามาหมดครับผม
五条。
两倍，两倍，
โอ้โห
五条。
scatter 4ตัวเมื่อกี้ถ้ามีรายจ่ายนะบอกเลย
两倍，
全中。
三倍，
五条。
两倍，
เรียกได้ว่าตอนนี้ถือว่าเรายังโดนไม่ได้เยอะมากนะครับนะ กับรอบที่หมุนไปประมาณเกือบ40รอบแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเลี้ยงต้อยเราไปนานสักแค่ไหน
二条。
两倍
ผมจะใช้เป็นวิธีแบบว่าเพิ่มเบ็ดสู้ไปเรื่อยๆกับ50หมุน
两倍，
แต่เกมนี้นี่พูดถึงนะครับถ้าจะไม่เข้า free spin นะครับ ก็มีโอกาสปังได้นะเพียงแต่ว่ามันไหลดีๆนะครับนะ ไหลดีๆแบบนี้แล้ว free spin มาแล้วครับผม โอ้โหถ้าต่ออีกสัก combo นึงนะได้4 scatter เลยแล้วเนี่ย มาแล้วครับเพิ่งพูดไปหยกๆครับว่าไม่เห็น scatter เกมนี้เลย แล้วมาให้เห็นใน bet 10 บาทครับ เอาละสิ
4倍
เอาละสิ
6倍，
เอาละสิ
10倍，
มาดิ
10倍，
ไหลๆสวยๆไปครับคูณ10แบบนี้ โอ้โห มาแล้วครับ530ครับดอกแรก
两倍，
八万，
二条，
4倍，
แล้วยังมีโอกาสได้ไหลไปต่อแบบนี้
6倍，
2 scatter
2倍。
กำไรสักเท่าหนึ่งเราก็เพียงพอแล้ว ได้ไหม น่าจะหยุดตรงนี้ที่เธอแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห จริงด้วยฮะ ให้มาแค่ดอกแรกดอกเดียวครับผม โอ้โห แอบน้อยใจเนี่ย ไปขอกำไรสักเท่าหนึ่งไป ได้ไหม
红中，2倍，白板8万，
แข็งปังมาเลย
2倍，
二条，
2倍，
五条，
3倍，
二条，
2倍，
五条，
3倍，白板，2倍，
二条，
3倍，
เอานะ อย่างน้อยเราก็ได้เห็น scatter เกมนี้แล้วนะครับ
东园一点红，
หลังจากไม่ได้เห็นมาเนิ่นนานเพราะเราไม่ได้เล่นมันเลยนะครับ
2 倍。
ส่วนใหญ่จะไปเล่น MAHJONG 2ซะมากกว่าเนาะ
二条，
2倍，
东园一点红，
2倍，
二条，
2倍，8万，2倍，
จะบอกได้ว่าจะให้เราวัดใจอ่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยใจเลย <laughs> ไม่ค่อยใจจะให้วัดเท่าไหร่เลยช่วงนี้
白板，2 倍，
五条，
2倍。
เจ็บมากี่ครั้งแล้วครับกับคำว่าวัดใจ ไป
白板，
ถ้าแป๊กรอบนี้คือหมดตูดแล้วนะ
全中，
2倍，
ถ้าแป๊กรอบนี้คือหมดตูดเลยเนี่ย
白板，2倍，
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย
红中，
二条，
2倍，8万，2倍，8万，2倍，
ไม่ค่อยมี combo คอมจอยเลย
2倍，红中，3倍，
五条，
2倍，
โอ้มาทีเดียวจริงว่ะ
白板，
scatter แล้วไม่ค่อยแตกด้วยนะ
2倍，
มาบึมใหญ่บึมเดียวเลย
8万，2倍，
东园一点红，
2倍，8万，2倍，
โอ้ยมาอีกแล้วบ่นนิดบ่นหน่อย มา มันก็ต้องอย่างนี้แหละ มันก็ต้องอย่างนี้ เอาไปหนึ่ง เงียบไปสอง นิ่งไปสามนิ่งไหม นิ่งอยู่ เงียบไปสี่ เฉยไปห้า โอ้โหหก เจ็ด แปดเฮ้ย เอาจริงดิ ปาดโท เบ็ด20นะเนี่ย
八万，
โอ้ใจคอ
三倍
ใจคอโหดร้ายสุดๆ
红中，两倍，八万，三倍，
二条，
两倍
โอเคมาอีกแล้วรอบแก้ตัวรอบนี้ ยังไง เบ็ด20อีกแล้วครับผม รอบนี้แก้ตัวนะรอบที่แล้วให้มา4
两倍
บาท
红中，四倍，八万，六倍，10倍，
二条，
โอเค
10倍，
东园一点红，
10倍，
มา700แล้วครับผม
两倍，
มาอยู่แดนบวกละนิดหน่อย
二条，
อ้าววายคู่
四倍，
แล้วมี
六倍，
แบบนี้หวานเจี๊ยบสิครับผมจัดไปอีก700
两倍
มันให้แก้ตัวเว้ยมันขอแก้ตัวไว้ทุกคนเว้ย เอาอาร์ตเบรกโอ้โหเลยไปแล้ว รอบนี้เป็นรอบแก้ตัวของ MAHJONG นะฮะ
四倍，两倍，
น่าจะ จบเท่านี้แหละแต่ก็โอเคนะครับนะ เอายังมีต่ออีก
四倍，
ไหลไปดิ
六倍，
มีอีกไหมยังมีอยู่
10倍，
ได้ความอย่างนี้ได้ความ
两倍
โอเคอย่างนี้รับได้ครับผม กำไรหนึ่งเท่ากำไรหนึ่งเท่า
二条，
两倍，三倍，
อย่างนี้รับได้ โอเคครับผม ก็กำไรมาแล้วนะครับตามเป้าเนาะใครชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เอาด้วยใครสนใจก็ลิงก์อยู่ที่ใต้ description เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ